สวัสดีครับพี่บอสโปรดิวเซอร์ครับพีพีนะครับรับบทเป็นโอเอ๋อครับดิวกินรับบทเป็นเต้ครับอ่าพี่มีนร่วมกับแบรน์รักษาด้วใจเธอพาร์ทสองครับเจ่ก็เดี๋ยวมันจะมีการถ่ายทำพาร์ทสองเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามการรักษาด้วใจเธอมาตั้งแต่ EP พหนึ่งจนกระทั่ง EP พห้านะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามเลยแล้วก็แฟนๆชาวต่างประเทศด้วยนะครับก็วันนี้เราก็มาไหว้เปิดกล้องนะครับผมที่นาดาวนะครับก็มี มีทั้งนักแสดงพุ่มกับแล้วก็ทีมงานบางส่วนนะพี่โปรดิวเซอร์เลยมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล<ม>ของการถ่ายทําในซีรีส์ภาคสองครับภาคสก็จะเรื่องเราก็จะต่อเนื่องจากภาคแรกแหละที่ที่สอ,อสองคนนี้เปิดใจกันและแล้วเขาก็จะมาเรียนต่อมาหาลัยครับที่กรุงเทพก็ะะจะได้เห็นชีวิตสองคนนี้ในฐานะแฟนแล้วก็ในบรรยากาศใหม่ใหมที่เมืองกรุงเทพคิดว่าเข้มข้น คิดว่าแบบมันจะมีรสชาติที่แปลกใหม่เพราะว่าพาร์ทแรกมันจะเป็นเรื่องเพื่อนใช่ไหมแต่พาร์ทสมันจะเป็นเรื่องแฟนมันก็จะมันก็จะเป็นบริบทใหม่ที่เข้มข้นมากขึ้นก็ต้องรอติดตามครับผมก็แปรรักฉันในใจเธอนะครับพาร์ทสองอนวันแรกวันที่ส1เ็มีนาคมครับทุกคนพลาดสองทุ่มบนไลน์ทีวีเท่านั้นครับขอบคุณครับ